หนักมากเลย 580,000 เป็นไงครับ power มี อะไรที่มันราคาไม่อะไรที่ราคาไม่เท่ากันต้องให้คำนึงถึงว่าความต่างไม่เหมือนกัน โอเคไหมฮะนี่คือความต่าง นะครับนี่คือความต่างของคุณคืออะไร คุณใส่ทุกอย่างจะ300เป็นไปไม่ได้ เหมือนกันใช่ขวดเหมือนกัน ลิตรหนึ่งเท่ากัน ใช้เหมือนกัน20 ซีซีต่อน้ำ20แต่ข้างในต่าง กันตรงที่ว่าเราใส่อะไรที่เพิ่มมากกว่าเราก็อธิบายในสิ่งที่เราวันนี้เราเลือกปุ๋ยน้ำเพราะใส่ปุ๋ยเม็ด1กระสอบ1กระสอบ1,000 บาท1กระสอบ700หว่านลงไปฮะหว่านนาไปเลยหว่านไร่ไปเลย1กระสอบใช้ได้ไร่เดียวอ่ะ800ใช้ได้ไร่เดียวอ่ะ ถ้ามี10ไร่ถ้า 8,000 นะ1ขวดใช้ได้10ไร่ครับ1ขวดใช้ได้10ไร่ วัดกันที่ตรงไหนผลผลิตเพิ่มเหรออย่าพูด วัดกันที่ได้เท่าเดิมโอเคไหม อย่า ฉีดของเราผลผลิตเพิ่มไหมไม่วัดครับวัดที่ได้เท่าเดิมปีที่แล้วได้เท่าไหร่10กระสอบ10ไร่ได้กี่กิโล ได้90โลวันนี้ใช้ขวดเดียวถ้า90โลเหมือนเดิม เข้าวินแล้ว โอเคไหมลดต้นทุนได้มากไหมฮะเยอะมากมี200ไร่เท่าไหร่ แต่ถ้ามันมากกว่าเดิมล่ะถ้ามันมากกว่าเดิมล่ะ ไม่ต้องไปพูดถึงครับถือเป็นผลพลอยได้โอเคไหม <laughs> โอเคไหมถือเป็นผลพลอยได้